ฝึกพูดคำง่ายๆก่อนนะคะ
แตงกวา
เอ้ย ชัดมาก เอาอีกรอบ
แตงกวา
นี่ดีมาก นี่ชัดถูกต้องนะคะ
ผักชี ผักชี
ผักซีไปอ่ะ
โอเค
ผักซี
เอ้ย นี่ที่คนไทยเลย
เปิ้นฮ้องว่าผักซี
อันนี้เหรอ
พริก พริก
ดีมากค่ะ อันนี้ชัด ต่อไป
ข้าวโพด ข้าวโพด
โพด
โพด
เออ
ข้าวโพด
โอเค อันนี้ค่ะ
กระเทียม กระเทียม
เออพูดชัดมากอ่ะ ต่อมา
พริกหวาน
อืม
พริกหวาน
เวลาพูดกับทุกคนพูดชัดๆ แบบปากกว้างๆแบบนี้เลยนะ ต้น
ต้นหอม
อืม
ต้นหอม
เออดีมากค่ะ
เก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่ง
หอมแดง หอมแดง
ดีมาก นี่
พี่อ้วนมา5 บาท
ฟักทอง
อืม
พี่ลองไป
ฟักทอง
ชัดมาก ดีมากค่ะ
แครอท แครอท แครอท
หลอด
แครอท
ติดคำนี้ไว้ก่อนนะ ติดคำนี้ไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวส่วนไหน
คำนี้ยังไม่ชัดเท่าคำอื่นนะคะ
แครอท
แค
แครอท
เสียงมันจะแบบ แค
แครอท
มันเป็นแฮอะ มันต้อง
แครอท
แค
รอท
ในห้อง
เกือบละ เกือบละ เอาไปผสมเนอะแค
แล้วเดี๋ยวบุญค่านี่ต้องไปใช้อันไหน
แค แครอท
ติดไว้ก่อนนะ ติดคำนี้ไว้ก่อน
9252
โอเค ติดไว้ก่อน <laughs> ติดไว้ก่อนนะ ติดไว้ก่อนยังไม่ค่อยชัดนะคะ คำยากขึ้นมาอีกนิดนึง
นี่ร้านพี่ตายเลยนะ
อัศนีบาท อัศนีบาท อัศนีบาท
อัศนีบาท
อัศนีบาท
พอได้อยู่คำนี้
อัศนีบาท ทันตกรรม
มีลูกสองแล้ว
ทันตกรรม
โอเค เดี๋ยวพูดช้าๆนะ
ประติมากรรม ประติมากรรม
ใหญ่เลยลูกไอ้ชายมัน
นี่
อุณหภูมิ อุณหภูมิ
ภูมิ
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 ฮัลโหลค่ะ
ภูมิ
ร้านส้มตำเจ๊เต่านี่ก่อนเจ้า
ภูมิ
ออก
พอดีโทร
ผักก่อน
เบอร์หนึ่งที่รับออเดอร์ค่ะที่มันต้นมะพร้าวอะเจ้า
เมมปาก
อ๋อพี่ค่ะเขาโทรมาแล้ว
ค่ะ
พระ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
อุณหภูมิ
สวัสดีค่ะ
ภูมิโอเค เดี๋ยวคำนี้เดี๋ยวติดคำว่าภูมิไว้นะ
ค่ะพอดีจะสั่ง
ข้างหน้าพูดชัดแล้วนะคะ
ส้มตำค่ะเส้นใต้อะเจ้าพี่
อุณหภูมิ
อืม เดี๋ยวค่อยฝึก ค่อยๆฝึกไป อันนี้
เอาตำไทยหนึ่ง
ขมักเขม้น ขมักเขม้น
ตำไทยครบรส
พูดช้า
เผ็ดปานกลางจ้ะ
ขมักเขม้น
ๆ ดีมาก พอพูดช้าๆแล้วชัดทุกอันเลยนะ
สักครู่นะพี่สักครู่นะ
เริ่มจากพูดช้าๆก่อนนะคะ โอเค ดีมาก
ฮัลโหลฮัลโหลเจ้า
ต่อมา
ค่ะแล้วก็เอาตำปลา
เจตนารมณ์
ปูปลาร้า
เจตนารมณ์
ดีมากนะอันนี้ฟังรู้เรื่องอยู่ติดไปให้
ใส่กุ้งสดเลยเจ้า ใส่กุ้งสดเลยค่ะ
โรงภาพยนตร์
อืม
โรงภาพยนตร์
อืม โรงภาพยนตร์
อันนี้เผ็ดพอดีค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วก็เอา
พฤหัสบดี
ไก่หนึ่งไม้
พฤหัสบดี
แล้วเธอข้าวหมูติดมันอ่ะ
พระ
พฤ
แค่หมูติดมันเหรอ
หั ส บดี
แค่หมู
โอเค ดีมาก
มีแค่หมูมีแค่หมูไร้มันเลยเหรอเจ้า
คือน้ำลายคือน้ำลายก่อน พูดเยอะแล้ว กินน้ำไหมคะ
มันเอาแค่หมูมันเอาแค่หมูมาหนึ่ง
คอแห้ง
มาหนึ่งก็ได้ค่ะแล้วก็ขนมจีนหนึ่งค่ะ
อุ๊ยอุ๊ย จิบน้ำหน่อย
อ๋อเดี๋ยวจะเอามาคลุกเองค่ะ
อ่า balance ดี balance ดี คนฝึกดี ฝึกดี
เผ็ดปานกลางค่ะ
ฝึกเก่งใช่ไหมคะ น้องโยกฝึกเก่งเนาะ
เอาเผ็ดพอดี เอาเผ็ดปกติเจ้า
ทำไมคิดนะ
แล้วก็เอาตำปลาปูปลาร้าใส่พ่ริกส้มเผ็ดเผ็ดปกติเจ้า
ฝึกเก ง อันนี้ต่อไปเป็นคำเสียงคล้ายกันนะคะ ออกพร้อมกันเลยนะ พูดพร้อมกันสองคำ
เจียเสีย
บ้านเราบ้านอะไรคะ
อืม เออ ดีมาก อันนี้ชัดมาก
ชิมริม
แม่นที่ตอนนั้นเคยมาส่งเตื้อหนึ่งแล้วค่ะ
อืมชิมริม
แล้วก็อันคุณนายก็
เมินเดิน
ขอ ขอบินไปได้ก็ตัว
ดีมากค่ะ
เมียเพลีย
เมียเพลีย
เออ
เจ้า
ทำไมคำนี้มัน
เออ
อันนี้จะมาส่ง
ระห้อยจังนี่
เออ
อันนี้
อ้อยห้อย
อืม ดีมาก
โอเคเจ้า
สร้อยก้อย
อืม
ค่ะ
เฮือเมื่อ เฮือ
เพื่อ
เมื่อ
อืม เพื่อ
เฮือ
อืม
เมื่อ
โอเค
โอ้มันหูมันแน่ใจ
นี่ล่ะ
มันถึงไหนแล้ว
มวยสวย
อีกรอบค่ะ
มวยสวย
โอ้ยพี่เจ้าอ๋อ
เออเออ ใส่สีนะ
นี่
ก็ว่าสีฟ้าหายไปไหนวะ
เห็ดเสร็จ
ของไอ้นินอะ
อืม
เห็ด
ไอ้ของไอ้ทรายอะ
เสร็จ
อืมดีมาก
ก็ฟังอย่างเจ้าแตะเจ้า
เมา
เห็ดเข็ด
เมาถ้า
เห็ดเข็ด
ตัวไอ้อื่นนี่จำมาได้ละ
เผ็ด
เผ็ด
แต่กันนะมีหัวที่
เผ็ด
เผ็ด
สาว
จริงๆมัน
เผ็ด
ถึง
ฟังออกนะคะแต่ว่ามันยังออกไม่ชัดเนาะ
เห็ดเข็ด
เผ็ด
เห็ด
เป็นภาษา
เห็ดเข็ด
จอสี่อ๋อ จอสี่อ๋อ
เราต้องปิดปากไงเราต้อง
โอ้ย
อย่างนี้เม้ม
พี่เราไม่ถึง
เผ็ด
เผ็ด
ไอ้นินอยู่ก่อน
เผ็ด
เข็ดชัดแล้วติดเผ็ดไว้คำหนึ่งนะ
โอ้ให้หนังให้
เผ็ด
อืม
เผ็ด
หมูพอพานอะหมูพอพานหนูขอติดพอพานไว้ก่อนนะ
ต้องมาสอน
เออแล้วมันนั่ง
อ่ะต่อไปจะเป็น
จะนั่งอยู่เหรอ
ประโยคแบบสั้นนะคะเป็นประโยคแบบสั้นนะไม่ใช่คำพูดละ
ขึ้นก่อน
แต่เราเคย เราเคย
ทานข้าวแล้ว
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 เราจะเขา
ดีมากพูดชัดมากอันนี้อ่ะ
พี่น้องต้องบอกหมอว่าจะอะไรอ่ะ
ช้างมันตัวโต นางช้าง
ช้างมันตัวโตแล้วชี้พี่เอฟคืออะไร
พี่แล้วพี่เลทเลยโทรถามว่าถ้าทาง
มูลี่มา
นางช้าง
อย่างมูลี่
อย่ามูลี่กันมา
แล้วคุณจะว่าจะได้ก็ได้นะ
อันนี้
ขอให้โชคดี
พูดดีๆพูดดีๆขอ
ขอให้โชคดี ขอให้โชคดี
ให้ โชค
ขอให้ โชคดี
เอา
ขอให้
นี่แล้วลูกนะ
โชค
โชค
อ๋อ
โชค
แสดงว่ามีลูกงานอัน
เออ 10 ปลายแล้ว
ขอให้โชคดี
นี่
อ่ะ
โอ้
คำว่าโชคตรงนี้นะ
อันนี้คือผัวคน
คือชอช้างอะ
โชค
พวกเนี่ยพ่อของลูกทั้งสองเนี่ย
ถูกแล้วแต่ว่า ตรงปลายเสียงกอไก่อะมันยังไม่ค่อยชัดนะคะเดี๋ยวค่อยๆฝึกเนาะโชค
นี่กับแฟนกับแฟน
โชค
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 ไม่เป็นไร มาต่อไป
เป็นมันจะโอเค
กุ้งหอยปูปลา กุ้ง หอยปูปลา
โอเค ได้อยู่อันนี้
กุ้งหอย
อันนี้คล้ายๆข้างบน
อันนั้นตานาทีมากับพี่เอฟ
ทาน
ใช่งั้นเราจะได้เริ่มงาน
ทานข้าวกันเถอะ ทานข้าวกันเถอะ
เหมาะสมกับเวลานี้มาก ทานข้าวกันเถอะ
แม่แม่
มีหนึ่งคนหิว
อันนี้ล่ะ
แม่ตีอัน
ฉันชอบหวีผมเข้าใจไหม
สองคนน่าจะได้
ฉันชอบหวีผมบีจะหาย บีหาย
มีหายเหรอคะ มีหายอีว่ะลุงวันบอก
ไอ้อย่างอับดู
ฉันชอบหวีผม
ฮะจะชอบบีผม
ฉันชอบหวีผม
บีหาย
บีหาย
เออ
มีหายเหรอลุงวัด
เออ
ไม่
นี่เหรอ
ไม่มีไหมเข้าห้องน้ำจ้ะ
แถมแล้วหรือเดิน
ไปดูไหม
เรือ
จงกรมนี่โดนเมื่อคืน
เรือลำ
เมื่อวานนี่เดิน
เรือ
เรือเล็กลำโปรด
อีกรอบ
เรือเล็กลำโปรด
อืม นี่พอได้อยู่ นี่ค่ะ
ยักษ์ใหญ่แบกฉัน
ต้องเปลี่ยนสี
ยักษ์ใหญ่แบกฉัน
อืม พอได้ พอได้
ยักษ์ใหญ่แบกฉัน ยักษ์ใหญ่แบกฉัน
บูลลี่ในทุกๆคำ
โอ้ห้องไหนสูง
บูลลี่ในทุกๆคำ
อ๋อโอเคโอเค
สุขสันต์วันแม่
อืม
สุขสันต์วันแม่
ใครดึง
แม่
สุขสันต์วันแม่
เออ โอเค อย่าลืม
แม่
ขยับปากเยอะๆ ขยับปาก
แม่
ใช่
มันต้องรวม
เวลามอม้าก็ต้องเม้มปากใช่ไหมคะ แม่ อ่ะ ขยับปากเยอะๆ นะ เวลาพูด
สันต์วันแม่
อืม นี่ไง สลับ เออ พอขยับปากเยอะๆ ก็พูดชัด
สวัสดีปีใหม่
อีกรอบ
สวัสดีปีใหม่
อ่า
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ดี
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 ออกเสียงยาวๆ ดี ลองอีก่อน อี
อี
ดี
ดี
อืม
สวัสดีปีใหม่ครับ
ทุกคนฟังรู้เรื่องนะนี่ ทุกคนฟังรู้เรื่องอยู่
สวัสดีปี